สวัสดีครับ ก็เรามาเจอกันใน week ที่ สี่ ของการซ้อมเพื่อบางแสนมาราธอนนะครับ week นี้เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษครับ จะพูดคุยเรื่องสนาม พื้นสนาม สภาพอากาศ แล้วก็รองเท้าครับว่าคู่ไหนเหมาะกับวิ่งงานนี้ครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเอ่อนี้เดี๋ยวขอเช็คการบ้านก่อนแล้วกันครับว่า week สี่เนี่ยผมวิ่งได้ตามแผนไหม แล้วก็วิ่งอะไรมาบ้างครับ โอเค ดูกันเลย โอเคครับ เหมือนเดิมครับ ปฏิทินเรา week สี่ ก็ทำได้ตามแผนนะครับ วันจันทร์ก็พักเหมือนเดิม วันอังคารวิ่งโซนสอง ยี่สิบ เค ครับ ทำได้สบายๆ วันพุธ วันพุธผมวิ่งสอง สองมื้อนะครับ วิ่งเช้ากับเย็น เช้า สิบ โล เย็น สิบ โล ก็ได้ทั้งหมด ยี่สิบ โล โซนหนึ่งครับ สบายๆ แล้วก็วันพฤหัสครับ เป็นวิ่งในโชว์ในโซนที่เป็น threshold ครับ ก็คือวิ่ง pace ประมาณวิ่ง สิบ เค ครับ สี่สามศูนย์ แต่ว่าผมแบ่งเป็น สอง กิโล แล้วก็วิ่งเป็น interval อ่า ห้า เซต แล้วก็ jog ระหว่างเซต สี่ร้อย เมตร ก็สามารถทำได้ครับ ห้า เซต สี่สามศูนย์ อ่า สอง กิโล ก็ถือว่าโอเคครับ ทำได้ตามเป้า แล้วก็วันศุกร์ก็เล่น body weight เหมือนเดิมครับ เน้น เน้นที่กล้าม core body แล้วก็สะโพก แล้วก็ก้น หน้าขาเหมือนเดิมครับ step เดิม แต่เออจะ จะเล่นหน้าขาต่อเนื่องกว่าเดิมครับ ก็คือ squat ให้ได้มากที่สุดจน จนกว่าหน้าขาจะล้าอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็วันเสาร์ผมไป long run ครับ เป็นอีกอาทิตย์ที่ผม up ระยะในการวิ่งครับ เพิ่มขึ้น เป็น สามสิบห้า กิโลครับ โซนสอง ใช้เวลาประมาณ สาม สามชั่วโมงครึ่งครับ ที่ ที่เดิมครับ น้ำตกสามหลัน ก็ได้ดันเนินด้วย ถือว่า ก็ถือว่าทำได้ครับ แต่จะตึงๆหน่อย เพราะมัน มันช่วงนี้อากาศอบอ้าวมาก แล้วก็วันนี้ครับวันอาทิตย์ก็ไปวิ่ง เอ่อ เทรล ที่หุบเขาตีนไก่ครับ หนึ่ง หนึ่งตีนก็ สิบเอ็ด โลครับ เกณฑ์ประมาณ หกร้อย นิดๆ นิดๆ ก็จบแล้วครับ อาทิตย์นี้ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง กิโลครับ ก็ได้ตามเป้า แล้วก็ได้ทำ speed work ด้วย ได้ ได้ uphill ด้วย ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีครับ เป็นอีก week ที่ค่อนข้างจะเหนื่อยครับ เพราะเรา up ทั้งระยะแล้วก็เรื่องความหนักด้วย โอเคครับ ก็มีเวลาอีก สี่ week ในการซ้อมนะครับ โอเค สวัสดีครับพี่เอก
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับจากพี่เอกที่มาจากชมรม บี เอ็ม เจ ครับก็พี่เอกเขาจบบางแสนมาแล้ว
ครับ
สอง ปีครับ
ครับ
ก็เลยอยากให้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ด้วยกันว่าบางแสนสนามเป็นยังไง พื้นสนามเป็นยังไงบ้าง อากาศเป็นยังไงบ้าง แล้วก็พอดีผมจะมีประเด็นเรื่องรองเท้าครับ พอดีผมมีรองเท้าอยู่ ห้า คู่ อยากอยากอยากแชร์แล้วก็คุยกับพี่เอกว่าคู่ไหนน่าจะเหมาะที่สุดในการใช้ในการแข่งครั้งนี้ โอเคครับให้พี่เอกแนะนำตัวก่อนเลยครับ
อ่า ครับสวัสดีครับผมเอกจากจากชมรม บี เอ็ม เจ นะครับได้มีโอกาสมาวิ่งกับพี่ Tep วิ่งชีพก็เลยชักชวนมาช่วยแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆเพื่อนๆนักวิ่งครับที่จะไปวิ่งบางแสนสี่สิบสองเดือนมีนานี้นะครับตัวตัวผมเองอ่ามีประสบการณ์บางแสนสี่สิบสองมาสองปีละปีสองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบซึ่งปีนี้จะเป็นครั้งที่สามของผมนะครับก็ก็ขอขอแชร์ประสบการณ์ในส่วนของเรื่องสภาพอากาศเนาะพี่
ครับ
อ่าที่บางแสนนี่จะร้อนชื้นร้อนชื้นปีสองพันยี่สิบผมบังเอิญมีฝนด้วยแอบมีฝนขึ้นมาด้วย
โอเค อ่า
นะครับอ่าร้อนชื้นอ่าเรื่องลมลมลมก็จะเป็นแทนที่จะเย็นเนาะพี่แต่ก็กลายเป็นว่า
ครับ เหนียวตัว
เดี๋ยวตัว
โอเค
อ่าซึ่งซึ่งเราเราจะเจอได้ช่วงเลสของบางแสนที่ที่อยู่ที่อยู่ติดหาด
อ่า ติดติดติดทะเลครับ
อ่าติดหาดติดทะเลนะครับเราจะเจอเราจะเจอสภาพอากาศเจอลมเจอความเหนียวอ่านะครับส่วนสภาพสนาม
เหงื่อหนัก ครับ
ในภาพรวมผมขอขอขออธิบายว่าเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของบางแสนเนี่ย
พื้นเป็นอะไรครับ
อ่าพื้นจะเป็นพื้นยางมะตอย
โอเค
นะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นพื้นคอนกรีตถนนคอนกรีตซึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะไปอยู่ที่สะพานชลมารวิถี
ครับ
นะครับซึ่งทีเนี้ยพอพอเราเจอสภาพสนามที่มีทั้งคอนกรีตทั้ง
ยังมาต่อย
ยางมะตอยเองเนี่ยก็จะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาช่วยช่วยวิเคราะห์กันดูว่ารองเท้าคู่ไหนที่ที่จะช่วยในสนามนี้
อ่า คือจากการฟังพี่เอกเล่าเมื่อกี้ครับ น่าจะจับใจความได้สองเรื่องนะครับสำหรับสิ่งที่โยงเข้ารองเท้าเราก็คือสภาพอากาศที่ร้อนชื้น ซึ่งน่าจะทำให้เหงื่อออกเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องอัดต้องหารองเท้าที่ระบายอากาศได้ดีๆหน่อย แล้วก็เรื่องพื้นผิวของสนามที่เจอทั้งยางมะตอยแล้วก็คอนกรีต คอนกรีต สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะสะท้านเท้าน่าดู เพราะฉะนั้นเรื่องความนิ่มแล้วก็ support น่าจะเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องที่ต้องเอามาใช้ในการเลือกรองเท้าด้วยครับ โอเคครับ อันนี้ผมมีรองเท้าห้าคู่นะครับ ก็คืออ่ะเดี๋ยวผมจะวานพี่เอกช่วยช่วยโชว์หน่อยครับว่ามีอะไรบ้างอ่ะคู่แรก
อ่ะ
อ่ Carbon X สองครับอ่า Carbon X สองคือจุดเด่นคือ เป็นรองเท้าที่มี rocker shape ครับ วิ่งวิ่งไกลๆได้ดีมันมีจะไหลๆนะครับ แต่ว่าผมจะติงนิดนึงเรื่องความนุ่มเนี่ยอาจจะสู้คู่อื่นไม่ได้ครับ ความนุ่มอาจจะยังไม่ผ่านเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนการระบายอากาศก็ถือว่าโอเคครับ คู่นี้ระบายอากาศดี แต่ยังไม่นุ่มมาก โอเคครับ
คู่ต่อไปเลยนะครับ
ขอบคุณครับคู่ต่อไปครับ Endorphin Pro หนึ่งครับ คู่นี้อ่าคู่นี้นุ่มครับ พื้นนุ่มแล้วก็ วิ่งวิ่งกระแทกได้ดีครับ แต่ หน้าผ้าอาจจะไม่ค่อยระบายเท่าไหร่ น่าจะเป็นผ้าน่าจะน่าจะชุ่มเหงื่อน่าดู อันนี้ก็คือนุ่มได้แต่ระบายยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโอเคครับโอเคครับ คู่สามเป็น Adios Pro หนึ่งครับ คู่นี้อ่าแน่นอนครับคู่นี้นุ่ม นุ่มแล้วก็ มี support เยอะ แล้วก็ระบายอากาศค่อนข้างจะดีครับ เป็นดีไซน์ที่มีมีตะข่ายที่ค่อนข้างจะระบายอากาศได้ดีครับ คู่นี้ คู่นี้ได้ทั้งนุ่มแล้วก็ได้ทั้งระบายอากาศครับโอเคครับ คู่ที่สี่ครับ อ่า Next Percent หนึ่งครับ คู่นี้แน่นอนครับเป็นตัว เป็นตัวเป็นตัวยืนอยู่แล้วครับ เป็นตัวหนึ่งในตัวเลือกที่ผมต้องเลือกแน่นอนก็ได้ทั้งนุ่มระบายอากาศดี แล้วก็ เด้งด้วยครับคู่นี้ โอเคครับขอบคุณครับ คู่สุดท้ายครับ Alphafly ครับ คู่นี้ก็เป็นตัวท็อปสุดๆของ Nike นะครับ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงครับ นุ่มนี่มีแน่นอน แล้วก็เด้งเด้งกว่าคู่เมื่อกี้อีก แล้วก็ระบายอากาศดีครับ เพราะว่าหน้าผ้าเป็นเป็น Atom Knit ก็คือโปร่งโล่งมาก น่าจะระบายอากาศได้ดีมากครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นคือ ห้าคู่นี้ หลังจากที่จริงๆเรานั่งได้นั่งคุยกับพี่เอกแล้วเมื่อกี้ว่าจริงๆเราเลือกกันแล้วแหละครับ มีสามคู่ในใจตอนนี้ก็คือ <laughs> มี Adios Pro หนึ่ง มี Next Percent หนึ่ง แล้วก็มี Alphafly ครับ สามคู่นี้แหละ น่าจะเป็นคู่ที่เหมาะที่สุดสำหรับงานนี้
ใช่ ใช่ครับ
แต่
ก็ยังตัดสินใจไม่ได้
<laughs> ตอนนี้ ไม่ได้
<laughs> ว่าจะเอาคู่ไหนไปดี
ก็เลย ใช่ครับ ก็เลยเราจะเราจะเลือกรองเท้าจากที่เรามีนะครับ แล้วก็เราเราซื้อมาใช้เองไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ก็คือรีวิวจาก user เองนะครับ แล้วก็ดูว่าเนี่ยเราสองคนในประสบการณ์เนี่ยบางแสนมาเนี่ยคู่ไหนน่าจะเหมาะที่สุดจากจากความคิดเห็นส่วนตัวของเราสองคนนะครับ ก็ก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าอ่าผมใช้คู่นี้ผมใช้ยี่ห้อนี้ผมใช้แบบนี้น่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยครับ สามารถพูดคุยกันได้ครับในในคลิปนี้โอเคครับครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เอกครับที่ที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าครับถ้ามี เรื่องอื่นๆ เกี่ยวกับการวิ่ง การซ้อมวิ่ง หรือการวิ่งในสนามอื่นๆ อาจจะเป็นวิ่ง trail วิ่ง ultra อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมชวนพี่เอกมาร่วมพูดคุยกันอีก แล้วก็อาจจะมีเพื่อนคนอื่นในชมรมเรามานั่งพูดคุยกันด้วย
ยินดีมากๆเลยครับ
ครับ
ก็เดี๋ยว ก็จะได้ชวนพี่ๆเขามาแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมอีก
ได้ครับ ได้ครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ